สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อย วันนี้นะคะเป็นคลิปดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นดวงรายเดือนกัน เช็คดวงกันค่ะนะอพอเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มที่การงานการเงินกันก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้ในส่วนของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ณ ปัจจุบันเลยนะ ในเรื่องของการงานต้องบอกว่ามีสภาวะที่ค่อนข้างติดขัดมากพอสมควรนะคะ แปดดาบ เก้าดาบ แล้วก็ The Fool นะ ตัวคุณเองจะทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมด แล้วมีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกังวล ถึงอนาคต กังวลว่า เอ๊ะ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะ มัน มันอนาคตมันจะดีไหม มันจะเป็นไปในทิศทางไหน ซึ่งคุณคิดไปในทิศทางลบนะคะ คุณอาจจะคิดว่าอ่ะเดือนหน้าก็คงจะยังไม่ดี เดือนต่อไปก็คงจะยังไม่ดีเนี่ย สงสัยฉันเจอสภาวะที่อะไรประมาณเนี้ย คือมันติดติดขัดขัดไปหมด แล้วตัวคุณเองนะคะ มันมี The Fool ขึ้นมาด้วย ความทุ่มเทของคุณยังน้อยอยู่นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างจะตามใจตัวเอง ค่อนข้างที่จะสบายๆ มันเหมือนกับว่าพอเจอ พอเราจะทำไอเนี้ยนะ แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเออมันทำไม่ได้มันติดขัด มัน มันไม่ราบรื่น มันไม่อะไร คุณก็จะใช้โอกาสนี้นะคะ เออ ถ้ามันไม่ราบรื่น ถ้ามันจะ ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องทำละ ถ้ามันจะมีปัญหาขนาดนี้ก็ไม่ต้องทำละ อะไรประมาณเนี้ย คือ คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ที่แบบว่ายิ่งมีปัญหาเราก็ยิ่งแบบว่าเราก็ยิ่งปล่อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เออ บางทีเราก็บางท่านมีแต่ไอเดียนะ มีไอเดียเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่า เออ เราต้องทำนี่นี่นะ เพื่อที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ว่าเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ลงมืออะไรสักอย่างคือ คืออันนี้ก็ไม่ได้โทษคุณนะ คือบางทีด้วยสภาวะแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแวดล้อมจากส่วนรวม หรือจากส่วนตัว หรือจากในครอบครัว หรือจากสภาวะประเทศของเรานะคะ มันเลยเหมือนกับว่ามัน มันไม่เอื้อต่อคุณที่จะทำให้คุณทำอะไรใหม่ๆ มันก็เลยหมดแรงจูงใจ แล้วก็ทำให้แบบว่า อ่ะ อ่ะ ก็ ก็ปล่อยปล่อยมันไปแล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วกันนะ ก็ตามบุญตามกรรมไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เราพฤษภาคมเป็นยังไงนะ การงานได้ Justice ได้ราชาถ้วย แล้วก็ Judgment ผลลัพธ์จะมาแล้วค่ะ พฤษภาคม ทั้ง Justice ทั้ง Judgment นะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณทำ <laughs> คุณทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์แหม ถ้าคุณรู้อย่างนี้นะ คุณจะบอกว่ารู้อย่างนี้นะ ฉันแบบว่าฉันใส่ความพยายาม ฉันเต็มที่เต็มเหนียวเลยดีกว่าเนี่ย ไม่สบายสบายแบบนี้เนาะ เออ แต่ก็ต้องอ่ะมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ ต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่เป็นในทิศทางบวก แล้วก็ตัวคุณเองนะ รับมือได้ทุกสถานการณ์เลยนะ สบายใจมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับเราก็ เราก็พยายามที่จะปรับตัวเองแบบว่า มีความหวังแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่มันที่มันต้องทำต่อไปอะค่ะนะไม่ได้ไม่ได้ขี้เกียจในขณะเดียวกันก็ก็ยังไม่ได้ขยันเต็มสุดเหมือนกันแต่คุณก็ทุ่มเทมากขึ้นแล้วนะคะมันมี justice ขึ้นมาความทุ่มเทของคุณก็จะค่อนข้างเยอะและกันในเรื่องของการงานนะคะด้วยด้วยความที่เราอาจจะคิดว่าเออทำเยอะมันก็คงจะได้เยอะแหละประมาณเนี้ยเรียกได้ว่าเออ เริ่มมีข้อสรุปให้กับตัวเองแล้วในขณะเดียวกันผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนดีด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะตอนนี้แน่นอนด้วยหน้าไพ่ก็คือเครียดกดดันและเราก็ใช้เงินตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะเงิน วางแผนไว้นะก็ไม่ ไม่ได้ทำตามแผนบางท่านไม่ได้วางแผนด้วยซ้ำมีฉันก็ใช้มีฉันก็ใช้นะคะส่วนรายได้เหรอรายได้ติดติดขัดขัดค่ะมีความรู้สึกว่ามันมันมันมีสภาวะที่ติดขัดแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่คิดก็เครียดก็กดดันกันไปในระดับหนึ่งแต่มันเหมือนกับว่าคุณพยายามปล่อยวางไงมันมีวันเครียดมันมีวันที่ที่ฉันขี้เกียจจะสนใจแล้วเครียดไปเปล่าประโยชน์อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่ายิ่งเครียดยิ่งใช้เงินเนาะเออก็อาจต้องว่ากันไปนะค่อนข้างกดดันทีนี้พอเดือนพฤษภาคมดีขึ้นแล้วค่ะนะเงินที่รอคอยก็จะมาละนะคะเงินที่รอคอยก็จะมาแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ยังอยู่บนหลักที่ว่าทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ อืมแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ว่าเออบางทีถ้าสมมุติว่าเอ่อคนที่ที่ผ่านมานะคะอาจจะไม่ใช่แค่เดือนเมษาอาจจะก่อนหน้านั้นเอ่อกุมภามีนาอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราทำมาดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันยังมีสภาวะล่าช้านะผลลัพธ์มันก็จะมาตอบแทนเราในเดือนพฤษภาคมนี่แหละนะคะดังนั้นก็เอ่อทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันนะเรื่องการเงินมีปัญหาอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงคอยประคับประคองคุณอยู่นะคะแล้วก็ บางท่านอาจจะมีเรื่องของเอกสารสัญญาได้บรรลุข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณรอรอทำสัญญารอตกลงอะไรในเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะก็อาจจะบรรลุข้อตกลงได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะทีนี้โชคลาภต้องบอกว่าดีนะคะ เก้าเหรียญหนึ่งถ้วยความสบายใจความพออกพอใจหลายๆท่านที่มีดวงการเงินที่ที่แบบว่ามีโชคมีลาภเรื่องของการเสี่ยงโชคมากหน่อยก็มีโอกาสสูงมากๆค่ะมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะรู้สึกว่าได้ชื่นมื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีเงินก้อนผ่านมืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่คุณที่คุณจะชื่นใจมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะมีราชาดาบขึ้นมาด้วยนั่นหมายความว่าบางทีได้มาก็ต้องจ่ายไปนะคะหรือบางทีเราคาดหวังเงินก้อนที่ใหญ่กว่านี้มันอาจจะได้มาแบบว่าเอ่อเป็นเป็นไม่ใหญ่มาก <laughs> ก็ว่ากันไปแต่โดยรวมแล้วนะคะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะมีโชคมีลาภเพราะว่าด้วยหน้าไพ่การเงินมันก็เป็นไปในทิศทางที่ที่ดีนะคะบางท่านก็ลาภจากการทำงานเองเงินตกเบิกหรือเงินบางสิ่งบางอย่างเอ่อเงินจากการขายทรัพย์สินหรือเงินอะไรต่างๆนั้นที่มันอาจจะมาแบบเป็นก้อนเนาะนะขายทรัพย์สินขายบ้านขายรถขายที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละ มาดูความรักกันค่ะทีนี้อุ้ยขออภัยค่ะ มาดูความรักกัน เรามาเริ่มที่คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ได้สามไม้ค่ะ ได้หกไม้ ได้อัศวินไม้นะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะ หน้าไพ่ของคุณนะ งานมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว <laughs> เปิดเพิ่มมาได้แปดเหรียญอีก งานมาเป็นอันดับหนึ่งไม่สนใจเรื่องอื่นเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่โฟกัส ต่อให้มีคนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะจีบ คุณก็จะเฉยนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ยังไม่คิดว่าฉันจะต้องมาลงหลักปักฐาน ยังไม่คิดว่าฉันจะต้องมามีแฟน เป้าหมายในชีวิตของคุณยังสนุกกับการทำงาน คุณรู้สึกว่าความสำเร็จของงานมาเป็นอันดับหนึ่งในใจคุณ คุณต้องการมันมากนะคะ แล้วคุณก็ได้มาในระดับหนึ่งแล้วด้วย ตอนนี้พยายามมากเลยนะ พยายามที่จะสร้างความมั่นคง ความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน คุณโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ แทบจะไม่สนใจความรักเลยนะคะ ทีนี้ในเดือนพฤษภาคมล่ะนะ พฤษภาคมได้ The Tower นะคะ สิ่งไหนก็ตามแต่ที่คุณผ่านพ้นมาความสัมพันธ์เก่าๆ ห้าดาบนะคะ The Tower แปดดาบ มันเหมือนมันจะวนเวียนเข้ามาในใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Lover ด้วย บางท่านนะคะ บางทีอาจจะไม่มั่นใจนะว่าคุณอาจจะได้พูดได้คุยกับคนเก่าอีกหรือเปล่า หรือบางทีมีคนใหม่เข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วคุณก็หวั่นไหว พอหวั่นไหวเสร็จอ่ะไอพอพอจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ไอเรื่องราวเก่าๆด้านมาหลอกมาหลอน บางท่านมีปัญหาแบบว่าพอคนใหม่เข้ามาเรารู้สึกว่าเราชอบเงี้ย บางท่านเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะบางทีเราเราอาจจะมีเรื่องของทะเบียนสมรสที่ยังคาราคาซังอยู่แต่เราก็รู้สึกดีกับคนใหม่ละฉันกะจะสานสัมพันธ์ใหม่แต่ไอ้เรื่องนี้ดันมาสร้างปัญหา หรือบางทีพันธะบางอย่างพันธะในเรื่องจิตใจพันธะในเรื่องหน้าที่ต่างๆนานานะพอจะพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่กลับกลายเป็นว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับคนเก่านะคะไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้มีภาวะติดขัดค่อนข้างมากแต่คุณเองหรือคือหรือบางท่านอาจจะไม่ใช่คนใหม่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าอยู่ดีๆคนเก่าก็กลับเข้ามาในความรู้สึกเรากลับเข้ามาในชีวิตทำให้เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายทั้งๆที่จริงๆแล้วนะในหน้าไพ่ตอนนี้เราอะเราพยายามที่จะไม่สนใจในเรื่องราวเก่าๆเราสนใจอนาคตเราสนใจการก้าวต่อไปข้างหน้าในเรื่องของการงานการเงินในชีวิตของเรามากกว่านะกลายเป็นว่าพฤษภาคมเรื่องเก่ามันย้อนกลับมาอันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีสำหรับความรักของคุณนะคะต่อให้มีคนใหม่เข้ามาก็ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนเก่าก็แค่ทำก็แค่คนเก่ากลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจแล้วก็ไม่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะสรุปแล้วนะคะเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างได้ The Star มองไปในอนาคตดีกว่าคนเก่าถ้าคุณได้ข่าวคราวของเขาหรือมีการติดต่อหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมาทำให้คุณวุ่นวายใจอีกทิ้งมันเลยนะคะทิ้งเลยนะ The Star มองไปที่อนาคตแล้วก็เอ่อเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้นสักทีเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็ดีเองนะคะคุณแค่ต้องการเวลาอีกหน่อยแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนโสดวันอาทิตย์เนาะ มาดูคนมีแฟนกัน คนมีแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ตอนนี้ก่อนนะคะ ห้าไม้ อัศวินถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าห้าไม้บ่งบอกถึงการทะเลาะเบาะแว้ง บ่งบอกถึงปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ บ่งบอกถึงบางทีก็มีเรื่องขัดแย้งกันบ่อยๆในความสัมพันธ์มันไม่ค่อยราบรื่นนะคะ มันเหมือนกับว่าพูดอะไรกันก็ดูขัดกันไปหมดนะ มันไม่ค่อยลงรอยกันนะคะในความสัมพันธ์นะคะ ปัญหาตอนนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของ ความหวาดระแวง ความหึงหวงนะคะ หรือบางทีความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนมาไหน มันอยู่ในสภาวะที่ติดขัดหยุดชะงัก ไม่มีความสุข มีแต่ปัญหาทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันจะรอดไหมเนี่ยนะคะ มันจะรอดไหม ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะสามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะคะ แน่นอนหนึ่งดาบบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราเรามองในแง่มุมที่มันเป็นลบนะคะ มองในแง่มุมที่มันเป็นลบ ปัญหาเล็กๆแล้วมันบานปลายนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องชู้สาว แฟนเจ้าชู้ มีคนอื่นเข้ามาพูดเข้ามาคุย มีคนอื่นเข้ามาพัวพันกับกับแฟนเราประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าจากการทะเลาะเบาะแว้งล่าสุดคิดว่าคุณเองคุณน่าจะมีการแตกหักกันในระดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบว่า ทางใครทางมันละ ทางใครทางมันในในระดับที่ไม่ใช่เลิกนะ มองว่าไม่ใช่เลิกนะคะ เพราะว่ามันยังมีอะไรที่มันวนเวียนเกี่ยวเนื่องกันอยู่ The Tower นะ The Tower นี่ต้องบอกว่าบางท่านก็บอกว่าเออมันมันเป็นระยะห่าง มันเป็นอะไรที่ที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในตอนนี้ มันต้องทางใครทางมันในระดับในระดับหนึ่งระยะหนึ่งนะคะ แต่จาก The Devil The Moon พวกเนี้ยมันบ่งบอกถึงสภาวะของคนสองคนที่ยังอีลุงตุงนังกันอยู่นะคะ แต่ก็รอจังหวะที่จะแก้ไขอยู่นะคะ ความวุ่นวายใจก็มี แต่ว่าไอ้ความรักความรู้สึกดีก็ยังมีให้กันอยู่นะคะ คือคือเรียกได้ว่าไม่ได้โกรธแค้นเคืองโกรธกันจนแบบว่าเลิกรักกันเลยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มาดูในส่วนของตัวคุณหน่อยนะคะ ได้อัศวินไม้ สามดาบ เด็กถือเหรียญ คุณก็เสียใจนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่จะที่จะมีปัญหาแบบว่าชู้เรื่องชู้สาวเนาะ หรือความขัดแย้งพูดอะไรกันก็ทะเลาะเบาะแว้งแล้วมันบานปลาย มองว่ามองว่ามันบานปลายจากเหมือนเรื่องเล็กๆอะค่ะ เรื่องมดกลายเป็นเรื่องช้างไปเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่บางทีอาจจะ ใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปหน่อยนะ ไม่ได้มีการระงับอารมณ์ แล้วบางทีอาจจะ บางทีมันมันคุมไม่อยู่อะ <laughs> ไม่รู้ใครล่ะ อาจจะทั้งสองฝ่าย คุณเองคุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจน คุณอยากให้มีการแก้ไขปัญหา คุณอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ แต่จริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะ ไม่ให้กับความรักความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ต่อให้ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้มันไปต่อแค่ไหน แต่เหมือนสิ่งที่คุณทำคือคุณเริ่มกลับมาคิดแล้วนะ เริ่มกลับมาคิดว่า มันมันจะรอดหรือเปล่านะคะทั้งเด็กถือเหรียญสองไม้เนี่ยคุณกำลังคิดว่ามันจะรอดไหมฉันควรที่จะต่อสู้เพื่อที่จะผลักดันความสัมพันธ์ต่อไปหรือหรือหรือฉันควรจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะมีความรู้สึกว่าเริ่มถอดใจในระดับหนึ่ง <laughs> เริ่มถอดใจอาจจะด้วยเหนื่อยหรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันคงจะต้องทบทวนหัวใจตัวเองแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะนะคะตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ว่ามันคุ้มค่าไหมหนึ่งละสองสิ่งที่ผ่านมานะคะมันจะเป็นบทเรียนของคุณตอนนี้คุณกำลังพิจารณาว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุของปัญหาคืออะไรคุณพยายามจัดการตรงนี้อยู่นะคะพยายามวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็คิดว่าอ่ะโอเคละยอมรับได้ไหมปัญหาแบบนี้นะคะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะความรู้สึกดีๆความรักของคุณเนี่ยมันก็เริ่มถดถอยลงหน่อยนึงละนะคะมันมันไม่เท่าเดิมนะ จากความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้นนะนะคะ ส่วนแฟนคุณล่ะนะได้ราชาไม้ได้ห้าเหรียญนะคะ ได้ The Hierophant คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็ คือคนคนนี้เป็นคนที่ที่เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะเขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่าคุณคบกับเขาคุณจะไม่ค่อยได้รับเวลาจากเขานะคะมันจะดีเหมือนช่วงแรกช่วงโปรโมชั่นพอเขาจะจีบคุณเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้คุณมาเป็นแฟนแต่พอเป็นแฟนแล้วเขาก็คิดว่าอ่าโอเคละประสบความสำเร็จแล้วนะเขาก็มุ่งมาปุ้งเป้าไปที่เรื่องของการงานการเงินโน่นนี่นั่นเขาก็จะบอกว่าเขาทำงานทำงานก็หาเงินนะหาเงินก็เพื่อตัวของเราสองคนนั่นแหละโน่นนี่นั่นนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่าโอเคมันมันก็ทำให้ เวลาที่มีให้กันก็ก็น้อยนะคะแล้วก็มันมีแต่ปัญหาตัวเขาเองตอนนี้คิดว่าเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้นะสมมติว่าเจอปัญหามือที่สามเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะมันก็ติดติดขัดขัดอยู่จะทำอะไรก็ดูดูไม่โอเคไปหมดเลยนะติดติดขัดขัดเขาอยากคุยอยากพูดแล้วเขาก็ คิดว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะคุณเองคุณก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณที่ใช้คำว่าคิดถึงเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ามันมันแตกหักกันไปในระดับหนึ่งเนาะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดกันแบบว่าชัดเจนว่าเราเลิกกันเถอะอะไรประมาณเนี้ย มาดูว่าแล้วพฤษภาคมเป็นยังไงนะคะเก้าไม้นะยังคงต้องอดทนกันต่อไปอยู่นะคะอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะมันมันเหมือนกับว่าก็ก็อยากจะรอดูก่อนน่ะแต่ว่าอ้าวมีไพ่เดทด้วยรอจะเลิกหรือเปล่า รอจะเลิกกันจริงๆจังๆหรือเปล่านะคะพฤษภาคมเนี่ย The Emperor นะคะกับราชาเหรียญนิ่งกันอยู่ค่ะนิ่งอาจจะนิ่งเพราะว่าไม่ได้สนใจนะคะอาจจะคุณคุณก็ทำทำงานของคุณเขาก็ทำงานของเขาต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตโดยที่โดยที่ก็ยังไม่ได้คุยกันคิดว่าไม่ได้คุยนะคะแต่เพียงแต่ว่ารอที่จะคุยมันยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะคนเกิดวันที่คุณคุณพิจารณาดีๆนะยังมีโอกาสสานสัมพันธ์กันอยู่นอกจากว่าปัญหาของคุณมันหนักหน่วงมากจนคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันยากที่จะไปต่อนะคะแต่อย่างน้อยพฤษภาคมนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์อันนี้ต้องต้องต้องขอโทษจริงๆว่า <laughs> หยิบไพ่ออกมาแบบว่าไม่ดีเท่าไหร่นะคะเออมันยังไม่มีอะไรดีขึ้นมันยังนิ่งแล้วก็ เสียใจก็เสียใจกันทั้งสองคนต่างฝ่ายคือคือไม่มีใครมีความสุขแต่ไม่มีใครทำอะไรนะคะคุณเองคุณก็ <laughs> เออคือคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกดียังมีให้กันก็ได้ก็รักอยู่อะเนาะก็เลยก็เลยแบบเออก็ทิ้งทิ้งไว้แบบเนี้ยทิ้งทิ้งไว้แบบเนี้ยไม่ได้คิดว่าเออจะต้องมานัดพูดคุยนู่นนี่นั่นนะคะก็ก็เหมือนกับรอดูท่าทีอะเรารอดูท่าทีเขาเขารอดูท่าทีเรานะคะมันก็มันก็มีโอกาสก้ำกึ่งอะแต่มีความรู้สึกว่าบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมือที่สามถ้ามีมือที่สามมือที่สามก็ยังอยู่คนกลางก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเราเองเราก็ไม่กล้า เราเองเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออมันก็ไม่มีความสุขหรอกแต่ก็ก็รอต่อไปอีกหน่อยนะก็รอจนกว่ามันจะเลิกนั่นแหละรอมันจะเลิกจริงๆจังๆเพราะว่าเราเราก็ยังไม่ได้เด็ดขาดมากพอไงแต่วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะขอคำแนะนำให้คุณหน่อยนะคะหนึ่งเหรียญค่ะหนึ่งเหรียญหกไม้ ราชาถ้วยนะคะเอ่อขอมองไปในทิศทางที่ว่าบางทีเรามันก็มีโอกาสนะคะถ้าอดทนคุณต้องมองหาทางแก้ไขในปัญหานี้ก่อนนะคะถ้าสมมติว่าวิธีแก้ไข ปัญหาสมมติว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากคุณเอาเป็นว่าปัญหาไม่เกิดจากคุณปัญหาเกิดจากแฟนนะคะถ้าคุณรู้สึกปัญหาเกิดจากแฟนคุณรู้สึกว่าพอมันมีราชาถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าแฟนคุณไม่กระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหา แฟนคุณทำเฉยๆเหมือนเลี้ยงไข้อะค่ะเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้โฟกัสตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าคุณจะอดทนถึงเมื่อไหร่นะคะหนึ่งเหรียญมันมีแนวโน้มว่า ในส่วนลึกของคุณคุณจะคิดว่าคุณอดทนต่อไปอีกหน่อยแล้วก็ค่อยๆพยายามคิดหาทางที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อไปได้ถามว่ามีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมมันก็มีโอกาสแต่มันนานนะคะเพราะว่าคนที่จะแก้ไขปัญหาไม่ได้กระตือรือร้นคุณเองคุณก็ไม่ได้มีเวลาว่างมากพอที่จะต้องมานั่งคิดเรื่องนี้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพอเป็นคำแนะนำพิจารณาดีๆว่าเรารอได้ถึงเมื่อไหร่เรามันต้องมี deadline เนาะนะคะก็ก็จะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะบางที หนึ่งเหรียญกับ The World ขออนุญาตแนะนำในในเส้นทางที่ด้วยความที่หน้าไพ่นะมันขึ้นมาทั้ง Death ทั้งสิบดาบทั้ง The Tower ไม่กล้าคิดว่ามันจะกลับ มาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะขออนุญาตแนะนำว่าก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปดีไหมนะคะ นะคนคนนี้เขาไม่ได้กระตือรือร้นค่ะเขาเป็นคนที่เรารักและเขาก็ยังรักเราก็จริงอยู่แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีการที่เรา เราเราออกมาแล้วเราก็ใช้ชีวิตในสิ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือความสุขของเรานี่แหละคือชีวิตที่ที่มันมีความสุขไม่ใช่ไม่ใช่วนวุ่นวายอยู่กับความสัมพันธ์ที่ด้วยหน้าไพ่มันมีแต่ปัญหานะคะแล้วมันก็หนักเกินกว่าที่เราจะพยายามผลักดันให้ปัญหาให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะคะเอ่อทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ก็ดูสถานการณ์ต่อไปแต่อยากให้เรามองว่าความสุขอยู่ตรงไหนเราต้องพยายามพาตัวเราเองไปให้ถึงความสุขนั้นให้ได้นะคะแต่ว่าบางทีเรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเราก็ต้องทำในสิ่งที่มันอยู่กับตัวเราและเราสามารถที่จะตัดสินใจทำได้หยิบความสุขให้ตัวเองนะคะเพราะบางทีเราคาดหวังว่าคนอื่นเข้ามาหยิบยื่นความสุขให้เราอ่ะมันยากเนาะ เอาละเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ ก็มิถุนายนค่อยมาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ